เดินเข้าทุ่งแล้วจ้า สวยมากเลยค่ะคอสมอส วังเลนเกษตรแฟร์ ยินดีต้อนรับ สีเหลืองก็สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องมาอีกรอบแล้วไหมเนี่ย ดูสิ อันนี้ก็แปลกสวยค่ะ ซุ้มของวังเลนเกษตรแฟร์อีกซุ้มหนึ่งนะ มีตรงด้านหน้าที่เดินเข้ามาซุ้มหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะเตี้ยกว่า โอ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม จะบอกว่าลูกใหญ่มากเลยนะ มาถึงก็แสงแดดเริ่มมีแล้วนะ แต่ว่าพอแดดจ้าแบบนี้สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะ แค่จอดรถค่ะ เห็นคอสมอสอยู่นู่น คอสมอสสวยมาก วังเลนเกษตรแฟร์ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าไปด้านในกันจ้า ว้ายจะบอกว่ามาถึงก็เห็นซุ้มน้ำเต้าแล้วนะทุกคน สวยมากเลยค่ะ ให้ดูนะ แอบแวะดูคอสมอสก่อน คอสมอสสวยมาก แล้วก็ทานตะวันนะคะ มีหลายรุ่นแต่ว่าทานตะวันยังไม่บานนะ น่าจะเมื่อกี้ถามน้องที่ขายบัตรนะคะ ค่าเข้าชมคนละ สี่สิบ บาท น้องบอกว่าน่าจะอยู่ได้ถึง สิบห้า มกราคม ซุ้มน้ำเต้าแล้วทุกคนโอ้ยมีบวบด้วย บวบ บวบยาวๆ บวบอะไรนะ บวบงูเหรอ สวยมาก น้ำเต้า ห้อยเต็มเลยจ้า จะบอกว่าของจริงอะชัดกว่าในวีโอนะ อันนี้แสงเข้ามันก็จะสีแปลกๆ มีฟักแฟง อืมลูกใหญ่นะ จับให้ดูนะ ดูมือนะ เห็นไหม ลูกใหญ่มาก เดินเข้าทุ่งแล้วจ้า สวยมากเลยค่ะ คอสมอส คอสมอสบานสวย สีชมพูละมุนมาก ดูสิคะ สีชมพูหวานละมุน สวยมากค่ะ พาทุกคนชมบรรยากาศก่อนเนาะ วังเลนเกษตรแฟร์ ยินดีต้อนรับ อุ้ยดอกนี้ก็สวยค่ะทุกคน นะ เป็นไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ใช่บานชื่นบ้านเราอ่ะ เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะ สวยมากเลยค่ะ ปลูกได้หนา วางได้หนาแล้วก็สวย ดูสิคะ ให้ดูนะ วังเลนเกษตรแฟร์ แล้วก็นี่เป็นแปลงคอสมอส ฝั่งนี้น้องจะเป็นสีขาว อันนี้เป็นสีชมพู ชมพู ชมพูแบบไหนเอ่ย เขาเรียกว่าชมพู ชมพูอะไร จะว่าบานเย็นก็ไม่ใช่อะค่ะ มีทุ่งทานตะวันด้วยนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็อีกแปลงหนึ่งยังไม่ทันจะบานเนาะ ชอบมุมนี้มากเลย ชอบมาก ไปถ่ายรูปให้ได้นะ แต่ว่าจะถ่ายยังไงเอ่ยให้สวย ของเขาอะสวยแต่เราอะจะเป็นคนสวยได้อย่างไร ให้ดูคอสมอสนะ วิชอบคอสมอสสีนี้ คอสมอสสีขาว แล้วก็มีเป็นเหมือนแบบ เห็นไหมคะ ไม่รู้ว่าแสงสะท้อนหรือเปล่านะ อืม คอสมอสสวยมาก สวยมากอีกแล้ว สีขาวค่ะ ชอบสีขาวนะ จริงก็ชอบทุกสีแหละ แต่ว่านะ สีขาวมันแบบ นี่มีมุมให้ถ่ายรูปนะคะ เป็นน้องนั่งอยู่ เข้าไปหาน้องสิ เวลคัม น้องบอกว่ายินดีต้อนรับ ลงมาแล้ว อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่ง ที่นี่สังเกตก็จะแยกสีคอสมอสไว้ชัดเจนนะ ไม่ได้ปลูกรวมกัน ไม่ได้บางไร่เขาก็จะปลูกสลับสีอะค่ะ ขาวชมพูแดงเลยคือสลับเลย หรือว่าบางไร่ก็จะปลูกทิวขาวทิวชมพูสลับในแปลงเดียวกัน แต่ที่วังเลนที่ดูเราน่าจะเหมือนแยกสีเอาไว้ไหมอะ เนี่ยค่ะ แสงพระอาทิตย์อยู่ไหนเอ่ย หาให้ทุกคนดู โอ้อยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะ ไปด้วยกันค่ะ เมื่อกี้เดินเข้ามานะคะ แต่ดูแล้วเหมือนทางเดินจะไม่ไม่ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราเดินวนกลับไปดีกว่า ระหว่างเดินกลับเราก็ดูคอสมอสสวยๆ แปลงนี้สวยอ่ะ สีขาว มีซุ้ม อ่า เป็นซุ้ม อ่า ไม้เลื้อยนะ เป็นน้ำเต้า เป็น น่าจะเป็นพวกบวบยาวแฟงด้วยอยู่ทางนี้อีก เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะ ตอนนี้พาทุกคนดู ทานตะวัน เหมือนทานตะวันจะสีแปลกๆ ใช่ทานตะวันไหมเอ่ย ก็ยังชอบคอสมอสอยู่ <laughs> เดินไปก็พาทุกคนดูคอสมอสไปไม่รู้ว่าทุกคนจะเวียนหัวไหม ดูสีสิ เงาเราไหม นี่ สีละมุนมาก ลมจ๋า ลมไม่มาค่ะ มาหน่อยเถอะลม ทานตะวัน ทานตะวันแต่ว่าสี ตอนแรกที่มองมาคิดว่าแบบทานตะวันแก่จริงไม่ใช่นะ ทุกคนดูสีทานตะวันสิคะ สวยแปลกมาก อันนี้สีออก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทองน้ำตาลนะคะ สวยมากเลยอ่ะ ตื่นเต้นอีกแล้วนะ ทานตะวันพันธุ์อะไรเอ่ย ใครรู้จักบ้างบอกหน่อยนะ ดูสิ ดูสิ นี่มีผึ้งด้วยนะคะ โอ้ยชอบมากเลย สวยจริงค่ะอย่างเงี้ย ร้อนยังไงก็ทนได้ ร้อนยังไงก็ทนจ้า สวยมากนะทานตะวันทุกคน คือพันธุ์อะไรอ่ะ ใครรู้บอก โอ๊ยเงาจะพัง ใครรู้บอกหน่อยนะ ดูสิ อันนี้สีเหลือง สีเหลืองก็สวย อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องมาอีกรอบแล้วไหมเนี่ย ดูสิ อันนี้ก็แปลกสวยค่ะ ดูสิ อันนี้ก็สวย ไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะ วนอยู่กับทานตะวันนี่แหละ ดูสิคะ เขาเรียกทานตะวันพันจิ๋วไหมอะ หรือว่าทานตะวันพันธุ์อะไร สวยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าในวิดีโอเงาจะเข้าไหมนะ เพราะพระอาทิตย์อยู่ข้างหลัง มีมุมถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ตอนนี้ไม่ถ่ายรูปนะ <laughs> ตื่นเต้น พาดูทานตะวันก่อน ยิ่งตอนลมพัดมานี่ เป็นกังหัน น้องนี่สีเหลือง โอ้ย ทำไมสวยอย่างนี้จ๊ะ ตัวเอง อันนี้ก็แปลกนะ ดูสิ ดูดอก ลักษณะดอก ไหนๆก็เดินมาแล้วเดี๋ยวก็เดินไปให้ถึงท้ายไร่เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยวกกลับไปดูซุ้ม ไม้เลื้อยเมื่อกี้ที่เราไม่ได้เข้าไป ระหว่างไปท้ายไร่เราก็ดู ดูสิ หลงไม่ไหวนะแบบนี้ เห็นใครบอกว่าช่วงเย็นก็จะแบบวิวสวยอากาศดี แดดไม่ร้อนด้วยนะ อุ้ยอันนี้เดี๋ยว น้องหันหน้าไปทางไหน จะบอกว่า สวยเวอร์วังมากเห็นไหมคะ แอบบังคับน้องให้หันมานะ รวมกันเป็นช่อเชียว อันนี้ก็แปลก กำลังจะบานนะ เกสรเป็นสีดำนะ กลีบดอกเป็นสีน้ำตาลทอง วังเลนเกษตรแฟร์ จุดถ่ายรูป อันนี้ทานตะวันด้านหลังยังไม่บานนะคะ น่าจะอาทิตย์หน้าก็น่าจะบานแล้วค่ะ ให้ทุกคนดูก่อนเนาะ เผื่อหยุดปีใหม่ใครจะมานะคะ ทานตะวันก็จะบานสวยแล้วล่ะ อันนี้เป็นทานตะวันพันธุ์บ้านเรานะ พันธุ์ที่เราไป ตะลุยมาละ อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่นะ ยังไม่ลืมนะคะ ยังก็ยังรักเธอเหมือนเดิมนะทานตะวัน แค่เมื่อกี้หลงเสน่ห์ทานตะวัน สีแปลกตา เมื่อกี้เดินไปดูข้างหลังมานะ เดี๋ยวพาทุกคนกลับมาก่อนนะ กลับมาดูซุ้มก่อน เดี๋ยวถ้าเกิด ยังไม่เบื่อก็จะพาไปดูด้านหลังอีกทีหนึ่งแปลงทานตะวัน คอสมอส คอสมอสที่วังเลนเกษตรแฟร์ แปลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ กำลังเพิ่งเริ่มเริ่มบานเนาะ ซุ้ม ของวังเลนเกษตรแฟร์อีกซุ้มหนึ่งนะ มีตรงด้านหน้าที่เดินเข้ามาซุ้มหนึ่งแล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะเตี้ยกว่า โอ้ย ทุกคนเห็นอะไรไหม จะบอกว่าลูกใหญ่มากเลยนะ แวะหลบแดดนะคะ พาทุกคนมาดูในซุ้มก่อนเนาะ เดี๋ยวจะประคองลูกไหนดี อันนี้ใบน้อง ประคองลูกนี้ดูสิ ดูมือนะ เราจะบอกว่า หนักอึ้งเลยนะ หลายกิโลเลยแหละ น้ำเต้าเนี่ยเคยกินแต่ที่เป็นลูกอ่อนนะ แต่ว่าลูกแก่ๆอย่างนี้เนื้อเขาจะเหมือนแฟงไหม หรือว่าเขามีเนื้อไหม ใครรู้บอกด้วยนะ อุ้ยนี่ เจอลูกนี้ ลูกนี้ใหญ่จริงค่ะ อู้ ใหญ่มาก เดี๋ยวนะแสง เมื่อกี้ ใหญ่จริง ดูมือนะ มือของเรากระจุย กระจ้อยร้อย มือจิ๋ว มีเป็นแฟงด้วยนะ แฟงก็ลูกสวย ต้มจืดแฟง หิวข้าวแล้วแน่เลย มันก็โค้งไปถึงโน่นเลยนะ แต่เราไม่โค้งไปนะ เราจะพาทุกคนดูต่อ นี่แล้วสองลูกนี้ สามลูกแฟง โอ้ลูกนี้ก็ใหญ่ทุกคน โอ้ ยกไม่ไหวนะที่โอ้เนี่ย ลูกใหญ่มาก เราไม่ได้ยกของเขาแรงนะคะ เราทำเบาๆนะ เพราะว่าต้องไว้ให้คนอื่นเขาชื่นชมต่อจากเราอีกนะ นี่ อันนี้ถ้าเกิดไม่ก้มนี่หัวชนพอดีเลยนะ ลูกนี้ ซุ้มนี้สวยค่ะ ซุ้มนี้ไม่สูงนะ สามารถจับต้องได้ นี่ ถ้าคนสูงเดินไม่หลบนี่คือหัวโหม่งเลยแหละ น้องออกมาใกล้ชิดกับเรามาก เคยกินแต่ลูกเล็กๆอะค่ะ ที่เอาไปแกงส้ม เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เอาไปลวกจิ้มแล้วนี่นี่ลูกแบบนี้ ลูกอ่อน จะบอกว่าตอนนี้แสง แต่ว่าสวยนะ แสงเราก็ไม่ท้อแค่เรามาพักเฉยๆ ให้ทุกคนดูแสงพระอาทิตย์ อยู่ตรงโน้น อันนี้เราพาดูหมดแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเหลือไร่กระหล่ำอะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งที่จอดรถเมื่อกี้มีไร่กระหล่ำปลี เดี๋ยวเราไปดูไร่กระหล่ำปลีกันต่อ ด้านหลังเราคงไม่เดินมาแล้วแหละ ตรงทานตะวันสวยๆ เพราะว่าเราไปแล้ว หรือว่าถ้าไปก็ไปถ่ายรูปค่ะ คงไม่ได้ถ่ายคลิป สีนี้สวย คอสมอส แวะมาหาคอสมอสอีกแล้ว ดอกก็ใหญ่อยู่นะ สีสวยละมุนมาก ที่วังเลนเกษตรแฟร์มีแปลงกะหล่ำปลีด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ห่อนะ น่าจะห่อประมาณวันที่ยี่สิบห้าค่ะ เมื่อกี้ถามทางได้แล้วนะ นี่ อยู่ข้างในก็มีนะทุกคน เราจะปลูกไว้รอบๆ มีแปลงดอก ดอก ดอกอะไรเอ่ย ใช่สร้อยหงอนไก่ไหมอะ เป็นสีๆมาให้ด้วยนะ ดูกลับเลย จะมีสีม่วงนะคะ อุ้ยเงา เงาเจ้าของนี่แหละ นี่ กะหล่ำปลีเฉลิมพระเกียรติ อุ๊ย ขาอ่อนแล้วตอนนี้ สะดุดฟาง นี่นะ กะหล่ำปลีเฉลิมพระเกียรติ เสียดายที่ยังไม่ห่อนะ ตอนแรกสนใจกะหล่ำปลีอยู่ ซื้อไปทำกับข้าว ที่โรงเรียนเกษตรแฟร์นะคะ ก็จะมีสองฝั่งเนาะ เดินเข้ามา ขวามือก็จะเป็นแปลงดอกสร้อยหงอนไก่ กะหล่ำปลี ผ่านซุ้ม น้ำเต้า เรียกน้ำเต้าแล้วกัน แต่จริงๆก็มีหลายอย่างนะ มีทั้งน้ำเต้าแฟง บวบ บวบ บวบยาวๆอะค่ะ บวบงูไหม แล้วก็นี่ภาพบรรยากาศนะคะ ของ วังเลนเกษตรแฟร์นะ ทุ่งทานตะวันก็จะอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ วันนี้ก็ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศเนาะของ วังเลนเกษตรแฟร์มุมนี้นะคะ คอสมอสก็กำลังบานสวยนะ ชวนถ่ายรูปนะคะ